สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับยินดี ต้อนรับสู่ช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็ อ่าอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ จำนวนทั้งสิ้น อ่า แปดตัวนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ ให้เรากดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิก ขอโทษทีนะครับจำนวนห้าจิกใช้งานได้ห้าวันนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน ห้าห้าสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่ สองนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่สามดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยม ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสิบจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามหกสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่หกนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้าดอกจัน สามเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ตัวที่แปดนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจันแปดขอโทษทีครับเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ ดอกจันสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ดอกจันเจ็ดแปดเจ็ดดอกจันสองสี่เหลี่ยมนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ รหัสโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย TrueMove นะครับ หรือว่ารหัสเน็ตฟรีนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปสมัครกันดูได้เลยทั้งหมด แปด ตัวนี้นะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องชัชวัตสตาร์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวัตสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ